สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เดินทางมาบ้านเฮียเจเต้นรถนะคะ กะมา ตามต่อเนาะค่ะตามต่อตัวเลขแล้วก็จะมาร่วมแสดงความ ดีใจเนาะค่ะเพราะว่าเลข7007ตั้งแต่ สร้างเนาะค่ะสร้างเพิ่นมาสร้างฐานศาลพระภูมินะคะเป็นเลข ที่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะเห็นนะคะว่านั้นสร้างเพิ่นฝันได้7007นะคะ
ก็เนี่ยใส่เดี๋ยวนี้
จะหวีผมอยู่ห้อง
หวีผมอยู่พนันหวีผมอยู่เนาะ เพราะว่า
เรารับโทรศัพท์มันเมื่อเรายาก
นางเอก ว่าเพื่อนนางเอกหมอลำต้องเปลี่ยนชุดบ่อยๆดิครับ
เพราะว่า
นางเอก
หัวมันอยู่ก็จะเป่าตายออกไปไหน
มันจะมีสีชมพู สี ม่วง สีแดงสีอย่างประมาณนี้แหละครับพี่น้องจำได้บ่ครับแต่ได้เบิ่งหมอลำนางเอกสิเปลี่ยนชุดบ่อยๆดิครับ สิเปลี่ยนชุดบ่อยๆนะครับเบิ่ง เขามาลุ้นน้ำกันว่า เพิ่นสิใส่ชุดใดนะครับมาเบิ่งครับพี่น้อง
เสียสีชมพู
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
จ้า มาจากตลาดบันแดง
นั่น นั่นมาตลาดบ้านแดง
ก็เลย หัวหยุ่งมาจ้าสวัสดีจ้ารัดมานี่สวัสดีมึง
อ่า
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
<laughs>
เจเรายากเหมือนเมื่อว่าสั่งค่ะ
เดี๋ยวจ้า
รับโทรศัพท์เหมือนเมื่อ
โอ้ย
รับโทรศัพท์จนหูห้อนแม่นบ่
เอาทั้งไหนมันค่อยสิชัด จ้า เอานั่งพี่ก็ได้มันแดด
จ้ะ
ครับนั่งพูดเหรอครับ
ส่องเนาะ มันเหี่ยนหยัง
ขนาด หันหน้าเข้ามายังได้ยินเสียงรับโทรศัพท์อยู่
จ้าอัน FC ผู้นั้นแหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นที่ฉันรับที่พวกเจ้าจอดรถน่ะ
ค่ะ
เราถือหลายใบแล้วสิให้เฮห้า200ให้มนทการ200รัตมณี
โอ
200สอพระ
จ้า
้
โจก200บุญพระโจก200
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บัดนี้ สันบันขี้เขียนไปเขียนมาลืมเบิ่งเหล่ารวยฉันก็เลยเราก็เลยว่าได้โอนเงินเด้อมืออื่นได้ให้เขาไปแล้วมืออื่นเขาสิโอนให้แต่เช้าว่าซั่น
ค่ะ
5,700ว่าซั่นฉันก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกแต่ฉันสิเอาส่วนของฉันแบ่งให้แล้วดอกก็เลยว่าจังซี่
ลืมช่องอีกช่องหนึ่งเตจ้ะ
ลืมมันหลายเนาะ
โอ้เอาขอบคุณหลายๆขอบคุณไปทั้งเจขอบคุณไปทั้ง FC นะครับ
ฉันจะจดบ่ไหวดอก ก่อนอื่นก็ สวัสดี FC ค่ะทั่วประเทศค่ะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณที่โอนเงินมีน้ำใจล่ะโอนเงินมาซอยตั้งศาลค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะทุกท่านทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่เฮียห้าได้เท่าใด70ไปสัมผัสสร้างมือนั่น
ค่ะ
70นี่ผมเริ่มสนิทผมจะบอกตรงๆผมบ่แม่นคนตัวครับ
นั่น นาน นั่น
บ่ได้คือบ่ได้ครับ
จ้า
เลขออกมาค่อยคิดพ่อ
เรียกออกมาแต่พอมี
ถ้าเม็ดเดียวใช่ไหมเม็ดเดียว
เม็ด
แม่
70 ว่าปีเฮห้าได้หลายดินี่สินี่
เดียว 70น่ะเบิ่งหน้าคลิปแล้วครับหน้าปกเลยครับ
เอ้ยจันว่า
ได้ก็คือได้บ่ได้คือบ่ได้ให้ห้าบ่มีตัวนะครับ
แต่ เว้าตรงๆซื่อๆเนาะจ้ะ
จ้า
คนเฮ็ดช่องหาตัวเลขสิ
จ้าจ้าแม่นลืม
มันเลขหลาย
มือหนึ่งหาคลิป 6คลิป
มันเลขมาหลาย แม่นค่ะมันก็
เข้าใจอยู่
คันดวงบ่ได้อีหลีก็บ่ได้นะจ๊ะ
แต่ฉันน่ะแฮงบ่ซื้อเพราะว่าได้สัญญาแล้วว่าบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อ
จ้า
แต่ลอตเตอรี่ที่ FC ให้ก็บ่ถือตรวจแล้วแต่ก็บ่เป็นหยังก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นให้
จ้า ก็ดีใจนำผู้บันทึกเนาะ
จ้า จ้าขอให้เขาเจ้าถือ
จ้า
น่ะเฮาก็ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วล่ะมีแต่ผู้ซอยซอยได้สิได้อยู่ดอกสารน่ะ
ค่ะ จ้า
บางหันก็มาตะวันแดงไปซื้อขนมเฮียนเจ๊จิ๋ว
ค่ะ
มื้ออื่นดอนปู่ตาจังหันซื้อขนมแล้วก็น้ำก็สิขนไปพุ่นเฮ็ดโรงทาน
ใช้ ดอนปู
ดอนปู่ตาบ้านฉันอยู่นี่
โอ้ดอนปูตาบ้านนี่นะครับ
อ๋อ
บ้านดงย่าง
ตะกี้ก็เคยให้เลข3ตัว 3ตัวตลอดตะกี้
แม่นครับ ครับผมเคย
จ้า
แต่สันหนุ่มๆอยู่ตะกี้เพิ่นให้
มา
ค่ะ
เด้
ผมเคยมา
จ้าเพิ่นให้
ช่วงนั้น
จ้าเนี่ยอยู่นี่
พระเจ้าก็ขอได้เรียกดิ
แต่ว่าอันบุญพาโชคว่ามื้ออื่นมาไทยทำได้บ่จันเอ้าก็สิบ่ได้อยู่บ่ก็เลยว่าจังซี่
แม่นแม่นจ้า อืม
ฉันก็เลยไปซื้อนั่นน่ะขนของเข้าไปไว้บางหันก็เลยมานั่งรับโทรศัพท์พวกเจ้าก็มาพอดีเนี่ย
จ้า
เพิ่นก็สิให้โชคเฮาคือเก่าแหละเนาะ
เฮาไปเฮ็ดบุญเฮาก็กรวดน้ำให้เพิ่นแล้วก็สิได้อยู่ดอก
ค่ะ ดอนปูตาปู
ฉันก็เลขฉันฝันบ่เข้าเลยที่ฝันว่าลูกชายตายน่ะไปเข้าเลขสร้างฝัน
จ้ะ
อืม
เพิ่นมาบอกสร้างแล้วเด้สร้างไปสร้างเนาะ
ที่ฉันให้กับ เพิ่นมาบอกสร้างแล้ว
จ้ะ
บัดนี้ฉันฝันเนี่ยฝันนี่มันหมายถึงว่าลูกสิอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นหลวงปู่เพิ่นนั่นให้นะ
อืม จ้ะ
จ้ะ
เพิ่นว่าคันเลขบ่ออกก็ลูกชายก็สิอยู่ดีมีแฮงกลับไปรถไว้รถบ่ออกวันนี้ออกตัวเดียว70อยู่ศาลเลย
อืม อืมเม็ดเดียว
นั่นแหละ
เพราะว่าเราก็ว่าเราเป็นคนบ่
แข็งๆเลย
จ้า
ซื้อแล้วก็
แม่น
เราฝันกลับไปกับฝันเนาะเราไปนั่งฟังเราเว้า
เพิ่นไปซูนเล่าแล้วเราเข้ามานี่มื้อแรกเพิ่นก็ซูนแล้วแล้วเพราะว่าผู้คนดีเพิ่นจะเข้าไปเลย
อืม
ครับ
คนดีนะ
ครับ
คันแม่นสร้างว่ามาสันค่อยสิฝันแม่น
แม่นเพิ่นให้
สร้างเข้ามาเพิ่นเลยหลีโตนสร้างเพิ่นอยากให้สร้างมีเงินเพิ่นก็เลย
เพิ่นให้ผู้นั้น
ว่ามาเฮ็ดฐานงามๆให้เพิ่นดีใจก็ไปเขียนดำๆแดงๆแล้วว่าแม่นบ่
จ้า ค่ะ
ตัวดำๆแดงๆบอกแกเขียนแบบใดยังว่าอยู่ตัวดำๆแดงๆ
สีใดเราถามเนาะ
เออตัวสีใดได้ถามเล่าอยู่
จ้า นั่นล่ะคนถือกนำคลิปพี่เฮฮาน่ะหลายกับคลิปนี่ที่พวกเจ้า
ครับ
จ้า
มาแต่ช่องเนี่ยที่เขาถือกนำ
ครับ
จ้า
จ้ะ
นั่นน่ะก็แต่นั่นก็เขียนให้อยู่
กับสรุปอยู่สรุปอยู่
ก็สรุปก็มี 70หอยท้ายเห็นบ่
จ้ะ แม่น
แม่นจ้าแม่นจ้า
70หอยท้าย นั่นน่ะ
เจ๊เว้าอยู่ว่าเป็นเลขสร้างฝัน
เลขสร้างเลขสร้างฝันเด้อนี่หอยท้ายให้กลับเอาฉันวางสิแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ สรุปให้อยู่
ผู้เจ้าของคลิปก็ยังลืมว่าคลิปเจ้าของมีอย่างนี้ บัดเขาเจ้ามาทักปาด70ตัวนี้ว่าซั่นดอก
อืม
ค่อยคิดพ่อเม็ดเดียวเนาะนั่นน่ะปกแม่นบ่
นี่ก็เม็ดเดียวนี่ก็เม็ดเดียว
อืม อืม
จ้า
อืมเอาซ้ำใด
แม่นแล้วก็
คักแน่พุ่นเนาะเราโทรมาบ่
ผู้หญิงที่แม่นปู่กับย่าผู้ห
แม่นแล้วว่าเป็นผู้หญิงจ้ะ
ญิงเขียนให้มันสิมีศาลพระภูมิเจ้าที่เนาะแล้วก็มีศาลตายายเนี่ยศาลตายายนี่ต้องอลังการดิต้องมีสร้างมาว่าค่อยมีหยังแบบเนี่ยเรา
จ้ะ
จ้า
เฮ็ดรถแล้วเราก็สิหามือตั้ง
จ้า
อย่างเงินสรุปเงินว่าสิได้ศาลมาตั้งได้ก็สิทำพิธีเลย
จ้ะ
เตรียมการเลยบัดนี้ เพราะว่าฐานแล้วแล้วเด้
อืม
ให้เราเฮ็ดรถคันนั้นแล้วล่ะเจ้ก็สิได้เฮ็ด
เพิ่นแฮ่งสิให้โชคใหญ่เพราะว่าเฮ็ดทาน
แล้วว่าบ่เฮ็ดเอกก็เลิกดอกย้านโควิดเอาแต่ซุ่มซ่องเฮามานี่แล้ว
จ้า
จ้ะ
ว่าซั่นเอาว่าซั่น
<laughs> คือเก่า
ให้เพิ่นเบิ่งในช่อง
จะให้เพิ่นเบิ่งแน่หั่น
นั่นล่ะ จ้ะ
เอาแต่หมู่เฮานี่ล่ะคนมันหลายอันตราย
ค่ะ
จ้ะให้เพิ่นเบิ่งในช่องเอา
แล้วก็อัน FC ส่งเงินมานั่นมีคนฝากไปกุดแห่นำผู้ละ100ผู้ละ500ฉันก็สิรวบรวมเที่ยเดียวไปให้เจ้าอาวาส
จ้าแม่น จ้ะ
เอามือกำหนดการจำได้บ่บอกเราเนี่ย
วันที่6เพิ่นสิแห่ต้นเงินวันที่ 12เพิ่นสิพิธีบวงสรวงเปิดปากถ้ำอยู่
วันที่6 ว่า สิไปวันที่
แล้ว
6
ค่ะ
วันที่
เอาเงินไปถวายเพิ่น
15คือบวงสรวงใหญ่ก็ตัวเลข
จ้าสิไปอยู่
วันที่6นี่แห่ต้นเงิน
ก็ว่านสิเห็นบ่ไปบ่
ฮะ
บ่ไปบ่มื้อวันที่3
พวกญาติตายไปเผาผีนัดพวกเจ้าแล้วว่าได้ไปเผาผี
โอ้
ว่าอยู่เหลียวหาบ่เห็น
ญาติตาย ญาติตายบัดนี้เพิ่นแล้วสู้บ่ไปจะได้ดิญาติว่าซั่นเอาก็เลยไปตัว
แม่นแม่นครับบ่เป็นหยังครับ
ก็เลยโอ้ยทั้งสิแบกอยากไปกุดแฮแล้วบ่ได้ไปว่าซั่น
อืม
ว่าเป็นหยังไปนี่ละวันที่6ค่อยไปเพิ่นสิถวายต้นเงิน
อืม อืมจ้า เดี๋ยวสิร่วมเงินซุ่มมันที่อันพวกเข้าเจ้าอัน FC ที่เพิ่นโอนมาให้เพิ่นจะเฮ็ดบุญกุดแฮฉันก็สิเอาร่วมกันหมดนะ
จ้า จ้า เอาไปมอบเที่ยเดียวเนาะ
เฮาก็เป็นเอาไปเที่ยเดียวเดี๋ยวผู้นี้โอนมาผู้นั้นโอนมาไปหลายเที่ย
เป็นสะพานบุญ
<laughs>
พาไปเที่ยเดียวจ้า
แต่ร่วม
พวกผมก็สิได้จัดไปมื้อนั่นล่ะซ่อมเบิ่ง
เที่ยเดียว จ้ะวันที่6มันบ่จ้ะ
ครับ
ไปนั่นแหละนัดกันไหมนัดกันไหมสิได้ไปอยู่ที่มื้อนั้นมื้อนัดกัน
จ้ะไป
พวกเจ้าไปกุดแฮมื้อนั้น
โอ้วันที่15ก็ได้จ้า
31นะบ่ได้ไป
วันที่ 12วันที่12บวงสรวงอันเปิดปากถ้ำบ่เปิดปากถ้ำ
เปิดปากทำเปิดว่าง
วันที่ 1บ่ได้อยู่ที่ก็ช่องสิบ่ได้คลิปไปแต่ตี 4พาแม่ไปหาหมอศูนย์อุดรไปแต่ตี 4มื้อวันที่1หวยออกเขาเจ้าเลยบ่ได้คลิปพวกเจ้าก็บ่ได้มา
จ้ะ
ครับ
ก็เลยอั่น บ่ได้ซื้อฮอดเลขฉันเพิ่นบ่ให้ซื้อฉันก็บ่ซื้ออยู่แล้วล่ะแต่ว่าพาแม่ไปหาหมอ แต่ว่าฉันก็พ่อออกจากโรงพยาบาลบ่าย 3แม่นบ่ขับรถมาฮอดบ้านนี่หวยออกพอดีพ่อมาฮอดโน่นบันไดยมเสียงไล่เด้งดึงดังดึงดังดึงดังแม่นหยังเนาะเลขเข้าดินี่จะได้แม่นอีหลี
เออ
เสียงไล่นี่ก็นำเอานำเอา
บ่ทันได้รู้ว่าเลขออกตัวใด
บ่ขับรถมาจากอุดรบ่าย
อืม
เพราะว่า ค่าขับรถเนาะ
3ถ้าขับรถบ่จับยายนั่งข้างยายรับแม่ยายก็ว่าเล่นโทรศัพท์บ่เป็นเปิดบ่เป็นว่าซั่นยายอยากรู้ว่าเลขออกหยังก็เปิดเบิ่งปาดไล่คือดังคักแท้เลขเข้าดินี่ซะเนี่ย
อืม
<laughs> ยายนั่งเบาะข้างยายเปิดเบิ่งที่แล้วซั่นยายว่าโอ้ยยายเบิ่งบ่เป็นว่าซั่นถ้าก็บ่กล้าย้านแล้วย้านนะถ้าทั้งรับโทรศัพท์ทั้งขับรถเราก็สิย้านเฮาขับเร็วจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
บางหันก็ไปบันแดงมาแล้วไปซื้อของเฮียนเจจิวนั่นแหละ
บ่ท่านได้ฝันต่องวดบ่ครับเจ๊
เตรียม บ่ฝันดี
บ่ฝันแม่นบ่
คันฉันสิได้เลขมันมีเหตุบังเอิญเหตุฉุกเฉินขึ้นรถดอก
จ้ะ
อืม
มันได้ปุ๊บปั๊บรถดีมันบ่ได้ฝันดีแต่เก่านี่สิฝันก็สิแม่นตลอดมางวดวันนี้ล่ะฝันบ่แม่นเพราะมันไปบอกสร้างแล้ว
อื ม
อืม
สร้างมาเฮ็ดฐานน่ะ
เพิ่นก็สิบอกสร้างแล้วล่ะคือว่าล่ะเนาะ
อืม อืมหั่นล่ะเพิ่นบอกสร้าง เพิ่นให้บัดใดน่ะเพิ่นให้บัดนี้เสียบ่ออกเลขหยังทะเบียนรถลูกสาวรถเก๋งที่เขามาชนตายคือเก่า
อืม
6703ออก
ป๊าด700
6703มันออก307แม่นบ่
แม่นๆๆ
มัน6703เอ่ยหันบ่ฝันเกี่ยว
สามตัว อืม
รถเก๋งลูกสาวน่ะที่เขามาส้นข้อหักตายมาออกอีกตัวเก่าวันนี้
อืม โอ
เฉพาะตัวเสี้ยนคนฝันว่ากลับไปบ้านเก่าซะเด้
้ 703
อืม
บ้านเก่าใดล่ะเก่าบ้านเลขที่17ซะเนี่ย <laughs> แต่ละจังว่า <laughs> บ่ออกสิ เฮาก็เฮ็ดล่ะเฮ็ดบุญไปเรื่อยๆก็สิเข้าคือเก่าล่ะเฮาบ่ถิ่มบุญน่ะ
ครับ
เฮาก็ฝันว่ายามมื้อเช้าเลขออกฝันว่ามีผู้ชายมามักกับเด็กน้อยผู้หนึงมากอดเฮาแน่นอิงติ่ง
อืม อืม
ปาดเลขเข้าที่นี่กอดแน่นบ่ปล่อยเลยกอดจนหายใจบ่ออก
อืม
จังได๋เลขเข้าบ่นี่7007เฮาบ่คะนิ่งแล้วฉันว่าบ่ซื้อฉันก็บ่คะนิ่งนำเลขแล้ว ฉันก็มีแต่ว่าอยากให้ FC ถือหลายๆทั่วประเทศเท่านั้น
ค่ะ โอ้ยอยากไปตามหาสร้างนี่เนาะเล่าโทรมาบ่โทรไปหาเราบ่
เดี๋ยวฉันสิบอกอันไปเอาเบอร์โทรสั่งที่มาเฮ็ดศาลให้ฉันนี่ให้ฉันร่วมเงินไว้ให้เล่าก่อนว่าผู้นี้ให้เล่าจักร้อยผู้นี้ให้เล่าจักร้อยพอฉันร่วมเสร็จแล้วฉันก็สิไปเอาเบอร์โทรมื้อแลงนี่แหละสิโทรให้เรามาเอาเงิน
อืม อืม
อืม
ก็สิให้ถ่ายรูปออกช่องนี่ล่ะให้เบิ่งอยู่
ค่ะค่ะ
สินัดเรามาเอาเงินอยู่
จ้ะ
ให้ฉันร่วมก่อนเพราะว่าคนบ่ทันโอนก็มีผู้เขาสิให้แล้วน่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละโอนร่วมเที่ยเดียวกับผู้หนึงฝากมาให้100ให้ลูกไอ้ลี่ผู้เล่าพิการนอนอยู่หั่น
ครับ
นั่นแหละ
อืมจ้ะ
นั่นแหละก็สิร่วมเที่ยเดียวให้เราบอกเราแล้วเรามามื้อนี้ มีคนหลีตนหลายอยู่เพราะว่า เฮาก็หาอาชีพเฮาเนาะหาอยากหากินเนาะว่าบ่
ค่ะ
คนดีพร้อม ก็สงสารกันจังซี่นะเจ้
ครับ
จ้ะ
เขาก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเนาะ ฉันก็คือกันแหละทั้งแม่ป่วยทั้งผัวป่วยแต่ว่าฉัน พยายามเอาตัวให้รอดเลย
ค่ะ
<laughs> เฮาก็บ่แม่นคนรวยเนาะ
อืม
ค่ะแม่นจ้ะ
เฮาก็ทำมาค้าขายก็ สิรอดบ่รอดอยู่นี่ล่ะ เป็นจังซี่ล่ะบ่มีหยังแล้วฝันก็บ่ฝันแม่พี่เฮฮา
ครับ
มันยัง
ค่ะ
เอา
ต่องวดอยู่
บ่เป็นหยังมา
อย่าเพิ่ม
เดี๋ยว
ถาม
ฝันไว้แล้วถอมันสิเลื่อมคือยัง 70เนี่ยมันโดนแล้วมันเริ่ม
จ้า เออ เนาะ จนยาแนวมื้อนั้นยาแนวแล้วแล้วพวกเจ้ามาก็ใครตัวมา
เป็น พี่น้อง
อย่า
ทัน
FC ก็ยังจำได้ยังดีอยู่ดิ
บ่ทันแล้วเนาะ แล้วจนว่าสิแล้วแล้ว
เที่ยงเราก็หนีโลดพวกเจ้ามาทัน
อืม
อืม
นั่นแหละตอนมื้อนั้น
เมื่อได้ติดตั้งพระพุ่มมัน
ก็คิดรถคันนั้นแล้วนี่เดือน3ตั้งได้แล้วหามื้อแล้วก็หามื้อ
ครับ
ตั้งมันบ่ยากดิไปซื้อสารมาไว้รถดิแล้วฉันก็ไปเตรียมของมื้อเดียวเตรียมของอันพวกที่เป็นดอกไม้เป็นมันต้มเป็นหัวหมูเป็ดไก่ที่สิอันเครื่องสังเวยอิหยังทั้งหลายต่างๆนั่นแหละ
งั้นก็ ครับ
จ้ะ
เครื่องที่จะไหว้เพิ่นนั่นแหละ
เตรียมไว้
อืม
เจ้าของศาลเพิ่นให้หารูปเจ้าของศาลเพิ่นมาตั้งซะก่อน
จ้ะ พระชัยมงคลรูปไปเอารูปไปให้เขาเฮ็ดรูปให้ซะก่อน
อืม
โอ
รูป้เจ้าของศาลน่ะ
ครับ
อันละการ อันไปอ่านแล้วเราเขียนภาษาขอมแล้วเราฝึกเขียนภาษาขอมงามงามฝีมืองามที่เขียนใส่ศาลน่ะเขียนชื่อเพิ่นน่ะ
อืม
ใส่ศาลพระภูมิน่ะแล้วฝีมือสวยขนาดเลยเราไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเขียนจังใดเนาะเขียนชื่อศาลพระภูมิอันพระชัยมงคลบ่พ่อเขียนชื่อเพิ่นน่ะแล้วเขียนงามๆ
อืม
แล้วเราก็ต้อง ท่องสวดนี่เป็นชั่วโมงพุ่นดิเพื่อสิได้ทั้งสิยืนเอาขาคัดไปทางใดผู้มันว่า
อืม
<laughs> ฉันมันเบาให้ฉันฟังเยอะตั้งตามถูกต้องทุกอย่างหั่นล่ะ
อืม
จ้ะ
เอาสรุปแล้ว
ทีนี้
ของเก้เตี้ยนรถนี่เข้ามาตรงๆเลยเนาะครับเนาะงวด
เขา
ตรงๆ
วันที่ 1ที่ผ่านมานะครับรอติดตามงวดวันที่16ก็ยังบ่ได้ฝัน
จ้า จ้า จ้า
นะครับซึ่งมื้ออื่นนี่ก็จะมีพิธี อยู่นาที หมู่บ้านนี่แม่นบ่ครับ
จ้าเพิ่นสิอั่นตอนปีใหม่น่ะเพิ่นจะจังหันประจำปีแม่นบ่มันค่าโควิดเลยเลื่อน
ครับ ครับครับเรื่อยๆครับ
มามื้ออื่น
อืม
วันที่3ว่าซั่น
ครับ
หม้องนี้ก็เพิ่นก็เคยให้โชคลาภ
ครับ เคยให้โชคคือกัน
ให้ตลอด
ค่ะ
เคยให้โชคคือกัน
ให้ 3ตัวพุ่นที่หลายงวดเนาะ
ค่ะ
อืม
เอา
หลายงวด
แต่ว่าเฮาสิได้ถ่ายทำบ่ได้ถ่ายทำนั่นก็ค่อยไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะอนุญาต
คัน เจเห็นกะคันเจเห็นตัวเลขก็มาเว้าให้ฟังก็ได้เนาะ
เนาะฟังเด้อแต่ว่าสิมาอยู่
เพิ่นมาเพิ่นนิมนต์วัดบ้านแล้วก็วัดพระครูสุวิทย์วัดพุ่นจากเพิ่นนิมนต์บ่สิแม่นสองวัดได้เฮียนบ่สองวัด
ค่ะ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเจเต้นรถหลายๆนะครับ
จ้ะ
เจทั้งเจทั้งเฮียนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
จ้ะ
FC ทุกท่านนะครับ ที่มีน้ำจิตน้ำใจ
จ้า
โอนมาร่วมสร้าง
จ้า
ศาลให้ค่าน้ำมกน้ำมัน
จ้าให้เฮาทั้งช่อง
ทาง นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อพี่น้อง FC และขอบคุณทางเฮียทั้งเจเต้นรถครับ
เพิ่นว่ากันบ่มีช่องก็บ่ได้เบิ่งจ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ